พี่มาเรียมครับขายของให้หน่อยครับว่าในกลุ่มวิสาหกิจนี้ทำสมุนไพรที่เป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ เชิญพี่มาเรียมเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะและของเราเริ่มแรกเลยเรามีลูกประคบนะคะ เป็นลูกประคบสมุนไพรสดของท่านั่งของเรานี่ทำมาตั้งแต่ก่อนเข้ากลุ่มอันนี้มานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของเนี่ยของชาวบ้านทั่วไปของชาวบ้านในชุมชนเราเนี่ยค่ะ สรรพคุณของลูกประคบก็คือช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ ในพวกข้อเข่า เขาเรียกอะไรพวกที่เป็นข้อเข่าเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้นะคะบรรเทาอาการปวดได้นะคะ แล้วก็อนาคตต่อไปที่เราอยู่ในกลุ่มนี้แล้วเราจะทำเป็นสมุนไพรแห้งนะคะ ต่ออีกต่อไปนะคะ ในลูกประคบแล้วก็เราก็จะมียาหม่องนะคะ ตอนนี้เราผลิตยาหม่องเถาวัลย์เปรียงออกมานะคะ ซึ่งยาหม่องไพรเนี่ยทั่วๆไปเขาก็ทำกันแต่ว่าในชุมชนของเราเนี่ยมันมีเถาวัลย์เปรียง ซึ่งเป็นสรรพคุณแก้ปวดเมื่อยโดยตรงนะคะ เราก็เอาตัวเถาวัลย์เปรียงเนี่ยผสมลงไปในยาหม่องไพรอันนี้นะคะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนคนอื่น ตรงที่ว่าเรามีสมุนไพรในพื้นบ้านของเราในใส่ลงไปนะคะ ราคาก็ ราคาบ้านๆทั้งหมดค่ะ เรามี2ไซส์2ขนาดนะอันนี้มีขนาดใหญ่และเล็กนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นน้ำมันนะคะ อันนี้มันก็เป็นน้ำมันไพลทั่วๆไป ถ้าดูเห็นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆของเราได้ผสม สมุนไพรพื้นบ้านไปอีกก็คือกระเมง ถ้าเกิดพูดไปก็อาจจะแบบนึกภาพไม่ออกไม่รู้จักต้องมาดูในพื้นที่ค่ะ หรือว่าถ้ามีโอกาสเชิญนะคะ น้ำมันกระเมงนี่ก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแบบสเปรย์เลยฉีดได้นะคะ มี3ไซส์นะคะ ก็มีไซส์อันนี้เป็นสเปรย์นี่เป็นลูกกลิ้งขนาดใหญ่หน่อยแล้วก็ลูกกลิ้งขนาดเล็กขนาดพกพาได้นะคะ หรือว่าใครจะมาซื้อไปใช้ในงาน เอาว่ามงคลอะไรต่างๆ อันนี้ก็ราคาพื้นๆเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามี อันนี้ค่ะ ของเราเลยดอกอัญชันค่ะ อันนี้เราก็ปลูกกันเริ่มปลูกกันแล้วเนาะเป็นทางการ ดอกอัญชันเป็นชาอัญชันช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอันนี้ใช้ชงกินธรรมดาก็ได้หรือจะทำเป็นน้ำอัญชันที่ผสมน้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นทั่วๆไปก็ได้นะคะ แล้วก็อนาคตเราจะทำต่อไปก็คือสบู่ค่ะ สบู่สมุนไพรก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นสครับหรือจะเป็นเนื้อสบู่ที่ผสมน้ำผึ้งอะไรต่างๆก็ทำค่ะ อีกตัวหนึ่งไฮไลท์อันนี้เรามีอยู่แล้ว
ของเยอะนะครับเนี่ยเอาของเยอะนะครับ
เยอะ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 อันนี้เรามีอยู่แล้ว อันนี้ช่วยในบรรดาหลังคลอด อันนี้น้ำนมราชสีห์อันนี้บอกเลยว่าทางรพสตเนี่ยทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยใช้มาตลอดเลยกับหญิงหลังคลอด ที่คลอดแล้วไม่มีน้ำนมให้บุตร ทานเนี่ยนะคะ
อืม
คือเราจะบอกว่าถ้าใครมาฝากท้องที่นี่ปุ๊บถ้าเกิดคุณคลอดแล้วให้มาติดต่อที่เราได้เลย ถ้าคุณน้ำนมไม่ไหลเราก็จะให้อันนี้ไป ฟรีเลยค่ะไม่ได้ขายเลยนะอันนี้ก็คือเราไปหาเก็บเอง
อันนี้ฟรีเลยใช่ไหมครับ
ถึงไปพื้นบ้านเราก็ให้ไปเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรที่มาจากพื้นบ้านของที่นี่หมดเลยใช่ไหมครับ
พื้นบ้าน ค่ะ
แต่ว่ายังไงผมสนใจดอกอัญชันนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อใหม่นะครับ